วันนี้งานวันเกิดมิ้งตื่อเดี๋ยวเรามา happy birthday กัน มิ้งตื่อ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดมิ้งตื่อกินอะไรลูก กินอะไร
ซี
KFC ไหนร้องเพลงร้องเพลงสิ
ร้องเพลงอะไร
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โหปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
11ปี
โหแล้วทำไมปีนี้ถึงไม่กินเค้ก
เบื่อแล้วนะ
เบื่อเค้กก็จะกี KFC มากเหอะ โอ้อร่อยแซ่แซ่โอ้
เบื่อแล้วนะ
โอ้ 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 เงาเงาเงา
มันหิวข้าวเนี่ยมันกินอะไร
พาแม่ไปตัดไหมมา ตอนนี้ก็ไปตัดไหมมา แล้วก็กลับมา birthday พี่มิ้งเขา
อืม
วันนี้วันที่6 สิงหาวันเกิดพี่มิ้งตื่อ
กับโบโบ
กับโบเบีย แต่โบเบียเขา
อืม
ไปเกิดเป็นคนแล้ว ดูมิ้งตื่อฮะ แบบสุข
นี่
เนี่ย
นี่
โอ้หน้าใหญ่ว่ะ แซ่บไหม โอ้ ฮุกอร่อยไหมลูก
ไปครับ
กินคนเดียวเลยใช่ไหมโอ้แซ่บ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  ไปแล้วนะครับ birthday ให้ฮุกด้วยนะ